สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาผู้ที่กำลังรับชมคลิปอยู่อันนี้คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปสำหรับการสอนการใช้ SolidWorks ไอโปรแกรมไอคำสั่งสเก็ต คำสั่งสเก็ตก่อนที่เราจะขึ้นรูปนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว เราจะไอสร้างไฟล์ใหม่นะครับ มันก็จะมีสร้างไฟล์ใหม่มี new แล้วก็เปิดจากโฟลเดอร์คือ Open ขึ้นมาจากงานเดิมมาแก้ไขนะครับ ส่วนเราวันนี้เราจะมาเปิดงานใหม่สร้างงานใหม่ครับคำสั่ง new เข้ามาปุ๊บมันก็จะมีคำสั่งให้เราเลือก part part คือชิ้นงานแต่ละชิ้นงานที่เราจะวาดมาทีละชิ้นนะครับนี่ครับคำสั่ง part ข้อที่2จะเป็น assembly assembly คือหลังจากที่เราวาด part เสร็จแล้ว เราจะนำแต่ละ part มาประกอบกันนะครับ สุดท้าย drawing นะครับ drawing คือการนำภาพ3มิติมาทำเป็นภาพ2มิติ เพื่อที่เราจะบอกขนาดของชิ้นงานครับ ก็เปิด part ขึ้นมาครับเลือก part แล้วก็กดโอเครอโปรแกรมเปิดมาครับ เลือก part มาปุ๊บโปรแกรมก็จะเข้ามาหน้าต่างเป็นแบบนี้ครับ เราจะใช้คำสั่ง sketch เพื่อที่จะขึ้นรูปของ part แต่ละชิ้นนะครับ มันต้องมีการสเก็ตขึ้นมาก่อน ก่อนที่เราจะขึ้นรูป3มิติครับ มาที่คำสั่งสเก็ตครับ พอเข้าคำสั่งสเก็ตปุ๊บ มันก็จะมีแถบคำสั่งแถบเมนูของการสเก็ตก็จะมีลายสาธิตตัวหนึ่งคือ line คำสั่ง line line ก็จะมี line และ center line ครับ เลือกคำสั่งลายครับตัวแรก เลือกคำสั่งลายอีกวิธีหนึ่งก่อนที่เราจะสเก็ตเราก็ไปเลือกคำสั่งสเก็ตตามลูกศรชี้นะครับ มันก็จะขึ้น plane ขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราจะวาดใส่ตรงไหน ภาพด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านบนหรือภาษาอังกฤษก็ front plane ด้านหน้า right plane ด้านข้าง แล้วก็ top plane ด้านบน คือเราจะขึ้นรูปไปฝั่งไหนครับจะขึ้นไปข้างบนหรือออกมาด้านข้างด้านหน้าครับในกรณีเราจะเลือกภาพด้านหน้า front plane เลือกคำสั่งลายเสร็จแล้วปุ๊บ การไอสเก็ตทุกครั้งเราต้องเริ่มจากจุดศูนย์กลางครับ จุดสีแดงตรงนี้ครับ ลากสเก็ตตามที่เราต้องการได้เลยครับขีดลากออกมา ตามที่เราต้องการครับ เราต้องสเก็ตขึ้นมาก่อนครับ ค่อยบอกขนาดทีหลังนะครับในคลิปนี้จะสอนในการสเก็ตยังไม่ถึงขั้นบอกขนาดนะครับ ต้องการให้เป็นรูปไหนเราก็วาดได้เลยครับ อันนี้คือในคำสั่งลาย คำสั่งลายต่อไปมาดูวิธีการใช้คำสั่งลายอีกกรณีหนึ่งนะครับ เลือกคำสั่งลายเหมือนเดิมครับ ลากเส้นตรงมาหนึ่งเส้น คลิกตามที่เราต้องการเสร็จปุ๊บลากเมาส์ขึ้นไปข้างหน้า แล้วย้อนกลับมาที่เดิมมันก็ได้เส้นโค้งตามตัวอย่างนี้ครับ เอาใหม่นะครับ ลากเส้นตรง คลิก แล้วก็ลากขึ้นไปนิดนึงหรือมากก็ได้ เราย้อนกลับมาจุดเดิมแล้วมันจะขึ้นสีส้มครับ แล้วก็ลากออกไปก็จะเป็นส่วนโค้ง เป็นวงกลมก็ได้ครับ เป็นครึ่งวงกลมก็ได้ คลิกอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ลากไปต่อได้เหมือนเดิม คลิก แล้วก็ลากออกไปย้อนกลับมาเป็นจุดสีส้มขึ้น แล้วก็ลากโค้งลงมาได้เลยครับ ตามตัวอย่างเลย อันนี้คือคำสั่งลายอีกแบบหนึ่ง มา center line center line คือเส้นผ่าศูนย์กลาง เราจะนำมาช่วยบอกขนาดเพื่อที่จะให้งานของเราบอกขนาดได้สมบูรณ์ ไม่สามารถขยับได้บอกจากจุดโยงมาอีกจุดหนึ่งหรือทำเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางก็ได้นะครับ ใช้เหมือนกันกับเส้นลายครับ คลิกเหมือนเดิม ลากเข้ามาจุดเดิมก็โค้งได้เหมือนกัน โค้งขึ้นบนหรือข้างล่างก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับเราต้องการรัศมีต่างๆ ตามที่เราต้องการเลยครับ มาคำสั่งสร้างรูปสี่เหลี่ยมครับ มันจะมีอยู่ 1 2 3 4 5 5 แบบนะครับ แบบที่ 1 คลิกจากมุมสู่มุม คือคลิกที่มุมแล้วก็ลากมุมขึ้นไป แล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งจะเป็นจุด 2 จุด point นะครับ ในการสร้างรูปสี่เหลี่ยม อันนี้คือวิธีที่ 1 วิธีที่ 2 ลากจากจุดตรงกลาง ลากขึ้นไป2 point เหมือนกันครับ ได้รูปสี่เหลี่ยมเหมือนกัน อันนี้สร้างจากตรงกลางครับ อันที่ 1 เป็นสร้างจากมุมสู่มุม มาดูตัวที่ 3 ครับ จะเป็น3 point หรือ 3 จุดนะครับ คลิกจุดเริ่มต้นทำเป็นเส้นตรงแล้วก็ลากขึ้นไปแล้วก็คลิกอีกหนึ่งครั้งก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมครับ อันนี้คือสี่เหลี่ยมแบบที่ 3 สี่เหลี่ยมแบบที่ 4 3 จุดเหมือนเดิมครับ คลิกจากจุดศูนย์กลางลากออกมา ลากขึ้นข้างบน สุดท้ายรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ คลิกจุดเริ่มต้น คลิกเส้นตรงแล้วก็ทะแยงมุมซ้ายขวาได้เลยครับ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับ รูปสี่เหลี่ยม จากนั้นเราสามารถบอกขนาดแล้วก็ขึ้นรูปได้เลย ต่อมาเป็นคำสั่งสล็อตนะครับ ถ้าเราไม่อยากทำขีดเส้นตรงแล้วก็มาทำวงกลมทีหลังเราก็ทำคำสั่งสล็อตครับ ลากเส้นผ่านศูนย์กลางได้เท่าไหร่ แล้วก็คลิกแล้วก็เลื่อนขึ้นข้างบนก็จะเป็นสล็อตให้เราเลยครับ รูสล็อตหรือรูกัดนะครับ มันก็จะมีเป็นส่วนโค้งเป็นวงกลม อันที่หนึ่งก็เป็นเส้นตรงสองจุด ตัวที่สอง มาดูตัวที่สอง คลิกที่จุดศูนย์กลางลาก มันสามารถหมุนทิศทางได้ครับตัวนี้ ตัวที่หนึ่งเป็นแนวตรงอย่างเดียวครับ อันนี้ตัวที่สอง ตัวที่สาม สามจุด เป็นวงกลม คลิกสามครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็ลากออกมาแล้วก็คลิกครับ ความโตขึ้นอยู่กับเรานะครับ ทำเป็นวงกลมก็ได้ตัวนี้ ตัวสุดท้าย มันเป็น ทำเป็นวงกลม แล้วก็มีเส้นขอบออกมา ทำเป็นวงกลมหรือไม่วงกลม มันเป็นคล้ายๆคำสั่งเหมือนตัวเมื่อกี้นะครับ คลิกสองครั้งแล้วก็ลากเหมือนกันกับตัวที่แล้วเลย ต่อมาคำสั่งไซเคิลหรือวงกลม วงกลม ตัวที่หนึ่ง ไซเคิล คลิกสองจุด คลิกที่จุดศูนย์กลาง คลิกแล้วก็ลากขึ้นไป แล้วก็คลิกได้วงกลมครับ คำสั่งสลักขึ้นเป็นวงกลม สอง คลิกจุดศูนย์กลาง เลื่อนมุม ไอ้กรณีต้องการให้มันไปแตะจุดสามจุดนะครับ แตะมีผิวสัมผัสอยู่สามที่ครับ ใช้คำสั่งตัวนี้แทน ต่อมาที่ใช้บ่อยคือการสร้างรูปหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมก็จะมีหกเหลี่ยมในวงกลม นอกวงกลมครับ แต่ว่ามันไม่สร้างแต่รูปหกเหลี่ยมก็ได้ครับ มันสร้างรูปเหลี่ยมตั้งแต่สองเหลี่ยมสามเหลี่ยมขึ้นไปนะครับ ขึ้นอยู่กับเรากำหนดว่าจะทำแบบไหน ไอ้นี้สามเหลี่ยม เอ้ย หกเหลี่ยมนอกวงกลม มันก็จะมากำหนดวงกลมหรือว่านอกวงกลมนะครับ มันก็สามารถเพิ่มเหลี่ยมได้ครับ 12 เหลี่ยม ในวงกลมหรือว่านอกวงกลมครับ เราก็เลือกปุ๊บขึ้นอยู่กับเราการใช้งานของเราว่าขนาดมันยังไงนะครับ ต่อไป 12 เหลี่ยมลาก ให้อยู่ในวงกลมนะครับ มันก็จะได้รูป 12 เหลี่ยมในวงกลม Trim คือตัดกรรไกรนะครับ เราวาดเสร็จปุ๊บเราก็ตัดส่วนเกินที่เราไม่ต้องการออกให้ได้รูปที่เราต้องการ มาดูตัวอย่างครับ สมมุติลากเส้นขึ้นมา รูปสี่เหลี่ยมปุ๊บ เราต้องการลบรูป เส้นที่มันขีดเกินขึ้นมา เราก็ไปคำสั่ง trim เลือกรูปกรรไกร คลิก คลิกกรรไกรเสร็จปุ๊บ มาตัดเส้นที่เราไม่ต้องการออก ก็จะได้รูปที่เราต้องการ ต้องการลบเส้นไหนก็คลิกกรรไกรไปรูปตัวนั้น หรืออีกวิธีหนึ่งก็คลิกที่เส้นแล้วก็กด delete มันก็จะหายไป อันนี้ตัวอย่างการตัดนะครับ เลือกคำสั่ง trim ตัดเส้น คลิกเส้นที่ต้องการลบออก มันก็จะตัดตามจุดตัดที่มันตัดกันอยู่นะครับ ครับ ต่อไปจะมาสาธิตคำสั่ง offset ครับ มาที่คำสั่ง offset ปุ๊บ เรามาคลิกที่เส้น เส้นที่เราต้องการที่จะให้มันไปด้านข้างซ้ายขวา อันนี้สาธิตในแนวตั้งนะครับ ถ้าในแนวนอนก็เลือกขึ้นบนหรือล่างครับ offset มันก็จะสามารถใส่ขนาดได้ ว่าเราจะต้องการห่างจากเส้นหลักมันเท่าไหร่นะครับ คลิกที่เส้นแล้วก็คำสั่ง offset ก็จะออกไปด้านข้างนี้ มากำหนดขนาดอยู่ที่ซ้ายมือนะครับ ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ คลิกที่เส้นไปคำสั่ง offset มาเปลี่ยนขนาด ว่าเราจะให้มันห่างออกไปเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับเราครับ ไม่ว่าจะเป็นวงกลมเส้นตรงก็ได้ครับ เส้นโค้งอะไรต่างๆครับ ที่เราต้องการให้มันขยับออกไปห่างกันทำเส้นคู่กันนะครับ ต้องการ 5 มิลก็เพิ่มบอกกันว่าห่างจากเส้นนี้ 5 มิลครับมาดูอีกตัวหนึ่ง นี้เป็นตัวอย่างในการทำเส้นโค้งแล้วก็ offset ขึ้นไป เลือกเส้นที่เราต้องการให้มันขนานกันนะครับ คลิก2เส้นกดโดยกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็เลือกเส้น กด offset มันก็จะห่างกันมาขึ้นอยู่กับเราว่าจะขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่างแล้วก็ให้ห่างกันเท่าไหร่นะครับ ขึ้นข้างบนห่างกัน 10 มิล ครับต่อมาจะเป็นคำสั่ง Mirror นะครับ Mirror คือการสร้างรูปสองฝั่งที่มันหน้าตาเหมือนกัน แต่ว่าฝั่งเดียวแล้วก็พลิกไปอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะให้มันเป็นรูปเหมือนกันครับ ให้เราเลือกเส้นทั้งหมดที่เราต้องการที่จะพลิกมันออกไปครับ แล้วก็เลือกว่าจะให้มันพลิกกับเส้นไหนครับตัวอย่างเลือกเส้น 1 2 3ครับไปที่คำสั่ง Mirror แล้วก็มาเลือกเส้นที่เราต้องการให้มันพลิกไปด้านไหนครับเลือกเส้นปุ๊บคลิกขวา1ครั้งครับ เพื่อที่จะกดถูกต้องยืนยันนะครับ ดูใหม่รอบนึงครับ เลือกเส้นทั้งหมดไปที่คำสั่ง Mirror เลือกเส้นที่ต้องการให้มันพลิกไปด้านไหนครับ แล้วก็คลิกขวาครับคำสั่ง Mirror วาดแค่ฝั่งเดียวครับ แล้วก็พลิกออกไปในการเขียนแบบเครื่องกลครับ ต่อไปคำสั่ง Linear Linear จะเป็นการสร้างรูปเดียวซ้ำๆเป็นวงกลม หรือเวลาเราเจาะรูต้องการก๊อปรูนะครับ ก็ให้เป็นก๊อปให้เป็นวงกลม หรือก๊อปให้เป็นแถวสี่เหลี่ยมครับตัวแรกจะเป็นของวงกลมก่อนนะครับ เดี๋ยวลบรูปเดิมออกก่อนครับ ให้เราสเก็ตวงกลมขึ้นมา ใส่เส้นผ่าศูนย์กลางเพื่อที่จะเป็นช่วยในการบอกขนาด ถ้าไม่มีเส้นผ่าศูนย์กลางปุ๊บรูปของเรามันจะบอกขนาดไม่ครบไม่สมบูรณ์ก็จะเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ ขึ้นรูปวงกลมมา ต้องการครอบวงกลมนี้ ไปที่คำสั่ง Linear Linear แบบ Circle Circle คือหมุนเป็นวงกลมรอบจุดศูนย์กลางครับ คลิกเส้นที่เราต้องการก๊อปแล้วก็ไปคำสั่ง Circle ปุ๊บ ทีนี้ก็จะได้สี่รูป หลังจากนั้นได้สี่รูปปุ๊บ เราก็สามารถไปกำหนดได้ว่า เราต้องการจำนวนกี่รูปครับ อยู่ซ้ายมือครับ มันมีให้ปรับองศา ปรับองศาว่าเราต้องการกี่องศาครับ ลดขนาดลงมา ปรับองศา 180 360 ขึ้นอยู่กับเราครับ 45 องศา สามรูป สี่รูปครับ อันนี้ปรับองศาได้เหมือนกัน เพิ่มจำนวนรูปครับ คลิกวงกลมว่าเราจะเอากี่วง ลดได้เพิ่มได้ครับ ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราจะก๊อปกี่รูปครับ อันนี้กรณีที่เป็นวงกลม เลือกจุดหมุนให้มันด้วย จุดหมุนคือจุดศูนย์กลางครับ เลือกจุด เลือกเส้น คลิกคำสั่งแล้วก็มาเลือกจุดหมุน ต่อไปในกรณีที่มันเป็นต้องการก๊อปให้เป็นแถว แถวด้านข้าง ซ้ายขวาหรือด้านบนก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันให้มาเลือกว่าไปในแนวแกน x แกน y ห่างกันเท่าไหร่จำนวนวงกี่วง ระยะห่างของวงแต่ละวงครับที่แรกไอตัวแรกเพิ่มจำนวนวง แล้วก็ระยะห่างกี่มิล แต่ละวงห่างกันกี่มิล เพิ่มจำนวนแถว แนวตั้งแนวนอนได้หมดครับ มุมอันนี้เอียงได้เหมือนกัน เป็นขนมสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมปกติมุม 90 องศา ขึ้นอยู่กับเราว่าเราต้องการเป็นงานแบบนี้ อันนี้สาธิตวิธีการสเก็ตแต่ละแบบนะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นรูปต้องสเก็ตก่อน ว่าเราจะขึ้นรูปยังไง ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะสาธิตวิธีการขึ้นรูปต่างๆนะครับ